กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมกับผม CAKE CH นะครับวันนี้ก็เราก็มาอยู่ในเกม DragonSky กันนะครับผม วันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมผมจะมาบอกวิธีการหามังกร ไซนี่เกรด10พิเศษครับผมตัวที่เรืองแสงครับผม ว่าหามาจากไหนครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอกครับผม แต่ก่อนจะบอกครับผมขอกับฐานก่อนครับผม มังกรสู้ไม่ได้แล้วครับผม แล้วผมก็จะมาผสมมังกรให้ได้นะครับผมวันนี้ มีทั้งหมด5คู่ครับผม10ตัวครับผมเป็นมังกร เกรด10ธรรมดา8ตัวนะครับผม4คู่ ผมก็จะมาผสมดูว่ามันจะได้ มังกรในตำนานหรือมังกรมหากาพย์หรือเปล่านะครับผม แต่ที่แน่ๆนะครับผมมังกรไซนี่นี่น่าจะได้ไม่มหากาพย์ก็ตำนานนะครับผม แต่ถ้าได้ตำนานก็คือแบบ เยี่ยมมากครับผมเป็นอะไรที่หายากมากครับ ผมก็จะให้ดูมังกรผมก่อนนะก่อนที่ผมจะผสมครับผม อันนี้คือหน้าตามังกรเทวะของผมนะครับผม นี่ครับผมเทียทานครับผมเพราะว่าเป็นมังกรที่ ดีนะครับผมแรงด้วยครับผม สามารถแบบยิงทะลุได้นะตัวนี้ ผมแนะนำนะถ้าใครที่เล่นเกมนี้อยู่เอาแนะนำตัวนี้ครับผม ตามนี้ครับผมผมก็จะมาผสมมังกรครับผม คู่แรกครับผม ได้มังกรหายากนะครับผมเป็นวูฟโกดครับผม คู่ที่2ครับผม ไม่มีแสงครับผมแสดงว่าไม่ได้ครับผมไม่ได้ตำนาน กับมหากาพย์ครับผม อันนี้ก็ไม่ได้ครับผมอันนี้ก็ได้หายากธรรมดาครับผมเป็นเซโลครับผม คู่ที่4ครับผม อันนี้ก็ได้ตำนานเหมือนเดิมครับผม คือแบบมันไม่ค่อยแรงนะครับผมตำนานเราจะมาลุ้นเป็น มังกรไซนี่เกียรติพิเศษนะครับผม ผมจังหวะนี้ก็ได้เป็นตำนานนะครับผม ได้เนสเพซ่าครับผม มังกรในตำนานครับผม แต่ว่าตัวนี้หลักๆผมไม่ค่อยได้ใช้นะ แต่ว่าผมเห็นในหมวดแรงส่วนมากคนเขาจะหยิบตัวนี้มาใช้นะเพราะว่าเป็นตัวที่แบบ แรงครับผมแล้วแบบยิง damage ใส่ตัวเดียวครับผม ผมต้องไปหาอีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับผมก่อนจะมาอัปเกรดได้นะครับตัวนี้ อัปเกรดเป็น skill 5ดาวครับผม มันก็จะช่วยแบบยิงแรงขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผม ครับผมจะมาบอกวิธีหามังกรไซนี่เกรด10กันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ นี่เลยครับผมการ์ดครับผมแต่เราต้องรวยเพชรนะครับตัวละ 2,500 นะครับ ขั้นตอนที่2คือการล็อกอินรายวันครับผม ล็อกอินให้ถึง7วันครับผมอาทิตย์หนึ่งได้ตัวละ1-2ตัวครับผม แล้วก็ การฟักไข่ครับผม ผมจะกดเข้าให้ดูครับผม นี่ครับผมฟักไข่ได้ 25,000 ใบนะครับผมจะได้มังกรไซนี่เกรด10พิเศษธรรมดา1ตัวนะครับผมแล้วก็กองล้อพิเศษครับผม4ชั่วโมงจะได้หมุน1ครั้งนะครับผม ถ้าโชคดีก็อาจจะได้มังกรไซนี่นะครับผม แล้วก็ตามที่เลเวลครับผมถ้าเลเวลเรา อัพไปได้สูงๆนะครับผม เราก็ได้นะครับผมผมเคยได้2ตัวแล้วครับผม มังกรไซนี่ครับผมจาก level up ครับผม นี่ก็คือขั้นตอนที่แบบผมหามังกรไซนี่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับผม ขอบคุณมากครับ